สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะลุงดิ่งเพชรยนต์วันนี้มีรถตัวโอ้โหผมบอกจะบอกไงดีนะฮะ โคตรสวยโคตรน่าใช้นะฮะเป็น Nissan Almera พันเทอร์โบนะครับคันนี้เป็นตัว 1.0 นะฮะ EL นะปี 2022 นะ ยังเหลือ warranty ที่ศูนย์นิสสันนะฮะไม่พอนะไม่พอรถเพิ่งเข้าแล้วลูกค้ารู้ไหมอะไรยังไงนะครับคันนี้ นอกจากปี 22 แล้วเลขไมล์ 4,000 โลนะครับ น้อยกว่ารถ test drive อีกนะแต่ราคาเนี่ยหายไปเยอะเลยนะคันนี้สนนราคาเพียงแค่ 369,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 ฟังไม่ผิดนะผ่อน 6,300 รถตัวพันเทอร์โบได้ชุดแต่งมาฟรีๆนะครับหล่อๆเท่ๆเลขไมล์ 4,000 โลไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียวไม่มี ชนไม่มีตีลังกานะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครที่มองหานะอยากได้รถไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะปีใหม่ไมล์น้อยของจริงของแท้นะครับอ่ะก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะอย่างที่แจ้งนะ ลุงมีเนี่ยนะ มีคันหนึ่งนะนี่ให้ดูเลยนะราคาเท่ากันนะ 1.0 EL ปี 2022 นะฮะ สีเทาดำ นี่คันนี้ราคาเท่ากันเลย 369,000 บาทคันนี้เลขไมล์เขาอยู่ที่ 30,000 กว่าโลนะ 31,000 นะฮะนี่แล้วไม่ได้สเกิร์ตนะครับ แต่ดูคันนี้นะแต่ดูคันที่ลุงเอามาแนะนำนะฮะบอกได้เลยว่า คุ้มอ่ะเกินคุ้ม เลขไมล์ถูกกว่าเยอะ เลขไมล์ 4,000 โลนะฮะ รถปี 22 เหมือนกัน นะฮะได้สเกิร์ตมารอบคันนะครับได้ตัวครอบ อะไรนะครอบไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ ครอบไฟท้ายนะโอ้โหแล้วอย่างหล่ออย่างเท่เลขไมล์ 4,000 โลนะแล้วดูนี่จอดคือมันไม่มีพื้นที่รีวิวแล้วแหละนะฮะมันแน่นนะฮะมันแน่นมันเต็มนะแล้วรถเพิ่งเข้านะฮะเอามารีวิวให้ดูนะฮะ การันตีคันนี้ได้ไปโคตรคุ้มนะครับใครสนใจหารถไว้ใช้งานนะฮะ บอกเลยแนะนำเลยคันนี้นะฮะ เครื่องพันเทอร์โบนะฮะประหยัดน้ำมันนะฮะแต่ถ้าเทอร์โบทำงานเป็นเรื่องนะอ่ะไปรับชมพร้อมกันเลยโคตรสวยนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะนะไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่พอไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยเพราะวิ่งน้อยมากนะมันวิ่งน้อยมากนะด้านหน้าเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นตัวคิ้วโครเมียมนะฮะคาดยาวมานะมีรังผึ้งนะฮะระบายความร้อนภายในห้องเครื่องนะฮะโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะรมดำมาให้นะฮะนี่ฮะ ต้องมองใกล้ๆนะถึงจะเห็นเป็นตัว อักษรอยู่ด้านในนะฮะเขารมดำออกมาให้แล้วมันหล่อดุดันเหลือเกินนะฮะโคมไฟหน้าซ้ายแท้ซ้ายขวาแท้เดิมนะฮะ นี่ฮะด้านล่างนะฮะ สเกิร์ตมารอบคันนะสเกิร์ตเนี่ยไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีอ้าไม่มีต้องไปเก็บงานสีเลยนะสภาพสวยใสบางเดิมนะฮะนี่ฮะได้ตัวรถเนี่ยแบบ เอี่ยมอ่องเลยนะฮะอ่ะฝากระโปรงเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะ เดี๋ยวเหลือสปาทำความสะอาดให้นะ นี่ฝุ่นนะฮะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะฮะมีแค่ฝุ่นนะเหลือสปาทำความสะอาดให้บอกได้เลยว่าเงากริบนะเดี๋ยวไปรับชมห้องเครื่องกัน อ่ะไปกันต่อนะโอ้โหให้ดูโดยรวมนะคือรีวิวไปเนี่ยรีวิวง่ายมากนะฮะมันไม่มีริ้วรอยเลยแบบน็อตไม่ขยับนะมันรีวิวง่ายมากนะครับ เนี่ยน็อตฝากระโปรงนะครับ ซีลอ่อนเดิมนะฮะจิกนุ่มๆง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ นี่รูพรมกลมสวย รอยปั๊มนูนอะไรต่างๆอยู่ครบอยู่สวยอยู่เดิมนะฮะ นี่ฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ น็อตซ้ายน็อตขวานะครับไม่มีขยับนะฮะน็อตกงน็อตแก้มแก้มเดิมตะเข็บเดิมซีลเดิมนะดูดินะฮะ มาร์ค QC แต้มสีเดิมอยู่ครบหมดทุกจุดนะน็อตไม่มีขยับเลยผมบอกเลยนะใครหารถไว้ใช้งานนะแนะนำเป็นคันนี้นะฮะนี่ฮะโคมไฟหน้าแท้นะครับ ดูคานนะดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับอยู่ครบหมดเลยนะฮะมาร์ค QC แต้มสีนะฮะอยู่ครบหมดนะตรงจุดตรง mark นะฮะไม่มีขยับเขยื้อนนะฮะ นี่คานนะคานเดิมๆนะฮะไม่มีคดไม่มีงอไม่มีร่องรอยการสาดสีทำมานะฮะไม่มีโดนเลยนะฮะรถเลขไมล์ 4,000 นะคันนี้รู้สึกจะ 4,000 หลักร้อยนะฮะนะ สวยใสบางเดิมขนาดนี้นะครับราคาโอ้โหเหลือแค่ 369,000 บาทนะล่วงจากป้ายแดงเนี่ยโอ้โหนะ 200,000 กว่านะครับ คุ้ม ไหมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะ เลขไมล์ 4,000 นะน้อยกว่ารถที่ใจจริงๆนะฮะล้อแม็กอัลลอยนะเป็น two-tone นะเป็นดำปัดเงานะฮะขอบ 15 นะยางตรงปีนะได้เป็น Bridgestone นะปี 22 นะดอกหนาๆลึกๆใช้งานอีกยาวๆเลยเพราะว่าเลขไมล์ก็ 4,000 โลนะฮะโอ้โหน้อยมากนะฮะน้อยมากดู ตะเข็บเดิมซีลเดิมนะดูง่ายนะฮะซ้ายขวากระจกแท้เดิมรอบคันนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะด้านข้างนะดูสเกิร์ตนะฮะไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีอ้านะไม่มีคูดไม่มีค่อมลูกระนาดนะสีบางเดิมนะไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มโอ้โหเป็นไงสะท้อนไอตัวป่วย นี่นะฮะ เงาฉ่ำเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้เสร็จสับคิ้วกันศาสตร์ประตูมีมาให้แล้วนะมือเปิดได้เป็นสีดำกับตัวรถสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะครับ เปิดมาแผงประตูนี่โอ้โห นะ กระจกแท้เดิมรอบคันนะ ตะเข็บเดิมซีลเดิมนะฮะรถ สวยๆนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ นี่ ประตูไฟฟ้านะครับ ลำโพงมีมาให้ซอกประตูนะฮะเดิมๆสวยๆนะฮะชายบันไดนะฮะร่องรอยขีดข่วนน้อยมากนะภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเทาดำนะฮะ ตัดกับ ฝ้านะฝ้าจะเป็นสีครีมนะสะอาดสว่างนะครับ นี่ฮะคอนโซลนะครับ ช่องแอร์เป็นช่องแอร์เบนซ์นะฮะ นี่ อ่ะไปกันต่อนะ ดูที่ น็อตนะฮะ น็อตประตูหลังนะฮะ น็อตไม่มีขยับครับลูกค้านะ นี่ฮะโอ้โหสวยใสบางเดิมน่าใช้ราคานี้หายไปโอ้โหสงสารนะสงสาร เจ้าของเดิมนะฮะ ไม่รู้ว่าดาวไปเท่าไหร่นะโอ้โหนะ สวยใสบางเดิมนะฮะยิ่งรีวิวยิ่งอยากให้ได้ใช้นะฮะผ้ายางมาให้แล้วนะฮะเบาะอูแล้วดูดิกว้างนะถือว่ากว้างมากเลยนะฮะเป็น อีโคคาร์ที่กว้างที่สุดแหละผมว่าแล้วนะครับนะฮะเบาะหนังฟูๆตึงๆนะได้ใช้ได้นั่งหรือเปล่านะฮะ โอ้โหนะ ยิ่งรีวิวยิ่งอยากให้ได้นะฮะใครโทรมาเนี่ยพร้อมจบเลยทักมาเลย 0992602443 นะมาดูที่ด้านท้ายนะฮะนะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะโคมไฟท้ายเขาจะมีเป็นเหมือนครอบไฟมาให้เสร็จสรรพนะไฟท้ายเป็น LED Light Guiding นะฮะสีนวลตานะโลโก้อเมร่าเป็นโครเมียมนะฮะมีตูดเป็ดมาให้นะเป็นสีดำด้านนะฮะนี่ฮะ โอ้โหซ้ายขวาเนี่ยคือแบบสวยใสเอี่ยมเลยนะสเกิร์ตรอบคันนะเป็นปลายท่อคู่ดูดินะฮะ โอ้โหนะ ใครได้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่า ยินดีด้วยนะ มีแค่คำเดียว นะครับอ่ะ ลืมให้ดูนี่ไฟเบรกตรงที่3มีให้นะครับกระจกแท้เดิมนะฮะไฟฟ้าหลังมีมาให้คืออุปกรณ์ขั้นพื้นฐานเนี่ยมีมาให้แล้วนะแต่ดูรูปทรงนะดูเหลี่ยมสีสันตัวรถดินะฮะ โคตรสวยอ่ะนะพอได้สเกิร์ตได้ชุดแต่งมานะครับแมทลงตัวนะครับไม่ดู เทอะทะเนาะนะครับได้แบบลงตัวนะฮะ เปิดมาโอ้มา ต่อนะฮะ ใครที่หารถอยู่นะอาจจะเอาไว้ใช้เป็นรถสำรองนะผมก็ว่าคุ้มนะฮะนะครับนี่ฮะ หัวนดใสๆเลยนะฮะ โคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะ นี่ สั่นนะครับแล้วดูผมท้ายนะฮะ นี่บางเดิมนะครับรอบคันน็อตไม่มีขยับเลยผมบอกเลยการันตีเลยนะฮะ 1,000,000% คันนี้นะครับ ตะเข็บเดิมนะเดี๋ยวรถสปาทำความสะอาดให้นะตะเข็บเดิมนะฮะดูง่ายสวยนะฮะ ดูง่ายสวย นะฮะมาดูผม นะครับ โอ้สวยใสสะอาดสะอ้านดู mark QC แต้มสีไม่ขยับเลยน็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่ฮะ มี mark อยู่นะครับ ตะเข็บสวยๆนะฮะ เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดนะฝุ่นนะอาจจะเยอะไปหน่อยนะฮะ นี่มีแค่ฝุ่นนะ คือสวยใสบางเดิมเลย รอยกันชนท้ายกันรอยท้ายไม่มีเลยนะฮะนี่ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบเสร็จสรรพนะแล้วดู เม็ดองเม็ดอาร์คนะซีลทางมะพร้าวอยู่ครบนะแม่แรงเครื่องมือมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะยางอะไหล่ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> โอ้โหนะ ติดอย่างเดียวนะผมติดเรื่องยางอะไหล่นะให้มาแบบเล็กไปนิดนึงนะเป็นล้อกระทะนะฮะ แต่ก็อย่างว่าเนาะเขา save cost นะเขาให้อย่างอื่นมาแทนนะฮะนะครับเพราะยางอะไหล่เนี่ยมันนานๆทีแหละนะเข้าใจพอเข้าใจได้นะเพราะว่า คือรถอีโคคาร์นะฮะแล้วออปชั่นฟังก์ชันเขาให้มาแบบเขาเป็นแบรนด์รองอ่ะนะเขาต้องเอาออปชั่นมาสู้นะกับแบรนด์หลักนะฮะเขาให้มาเยอะอันไหนที่เขาพอลดได้เขาน่าจะพอลดนะฮะพอเข้าใจอ่ะไปกันต่อครับ ใครได้คันนี้ไปนะบอกได้เลย คุ้ม คุ้ม คุ้มให้3คุ้มเลยนะฮะ สวยใสสะอาดสะอ้านอ่ะนะฮะรถมันกลิ่นใหม่อยู่เลยอ่ะนะฮะกลิ่นใหม่อยู่เลยนะ ดูดิไอตัวมือเปิดอะ รอยมือไม่มีเลยนะฮะปกติเนี่ยผม รับรถมานะรอยกุญแจรอยเล็บนะตรงเบ้าเนี่ยนะครับมันต้องมีนะต้องเก็บอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่มีนะ <laughs> ได้เปิดกี่ที <laughs> โอ้โหนะ สวยใสบางเดิมพี่ผมบอกได้เลยใครได้ไปโคตรคุ้มโคตรคุ้มโคตรคุ้มครับใครสนใจ 0992602443 ด่วนได้เลยนะฮะออกได้ทุกอาชีพนะผ่อนอยู่ 6,300 6,400 นะฮะขอรายได้ 13,000 14,000 ขึ้นไปนะจบแล้วนะฮะนะครับนี่ฮะไม่มีพับไม่มียับไม่มีงอไม่มีร่องรอยการแกะนะฮะน็อตสวยๆใสๆนะฮะอยู่ครบทุกจุดนะฮะดูมา QC แต้มสีนะฮะ นี่ QR code นี่เบาะคนขับ ไม่มี อย่าว่ายุบเลย รอยยับยังไม่มีเลย <laughs> นะฮะโอ้โหนะ มาดูที่ฟังก์ชันออปชันกันบ้างได้เลยบ้างนะฮะ auto off ฮะนะ ไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยนะฮะนี่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เตือนด้านหน้านะครับ ตัว traction control นะครับนี่มีมาให้ครบนะฮะ แล้วดูนะพวงมาลัย multifunction นะฮะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงได้นะครับโอ้โหนะ แล้วดู ชุดเครื่องเสียงแท้เดิมนะฮะพลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะฮะ แอร์อนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะฮะปุ่ม push start นะอยู่ตรง คันเกียร์นะฮะนะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์แถวมี โหมด low ให้เสร็จสรรพนะ ที่วางแก้วน้ำนะฮะ มา เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง ดูเลขไมล์ ดูตัวเครื่องนะดู นี่กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้โหอยากให้ได้ใช้จริงๆนะใครเจอคลิปนี้แล้วโทรหาผมด่วนเลยนะผมบอกได้เลยพลาดไม่ได้นะฮะพลาดแล้วพลาดเลยนะฮะอีกคันอย่างที่บอกนะ นี่ฮะเห็นไหม เลขไมล์ 4,877 กิโลครับ นะฮะ เลขไมล์ 4,877 กิโลนะ โอ้โห แล้วยังไงนี่ กุญแจเป็นรีโมทนะฮะสั่งเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้นะและกุญแจสำรองก็มีให้ด้วยเอาดินะ ผมบอกเลยคันนี้แหละนะใครเจอคลิปนี้แล้วด่วนเลยนะ 0992602443 นะฮะ นี่สตาร์ทเครื่องมานี่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะนิ่งๆแห้งๆ clean ๆนะฮะไม่กระตุกรอบไม่ตก รถบางเดิมรอบคันการันตีน็อตไม่มีขยับ อ่ะมาเดี๋ยวทวนให้ คันนี้นะครับ Nissan Almera พันเทอร์โบนะครับรุ่น 1.0 EL ปี 2022 นะฮะ ยังเหลือ warranty ที่ศูนย์นิสสันนะฮะ และคันนี้เลขไมล์ 4,800 กิโลนะครับกุญแจสำรองมีไม้ครบน็อตไม่มีขยับกระจกแท้เดิมรอบคัน 369,000 บาทคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 ใครเห็นคลิปนี้แล้วโทรด่วนครับ 0992602443 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะแต่ถ้าอยากได้จริงๆโทรมาจบง่ายกว่าเพราะว่าน้องที่ร้านผมมีประมาณ40 คนนะฮะขายออนไลน์กันทุกคนนะฮะและรถคันนี้เพิ่งเข้า ไม่ได้เพิ่งเข้าดินะเข้ามาเมื่อวานติดจองนะฮะติดจองแต่ลูกค้าไม่จบนะฮะไม่ผ่านนะฮะนะนี่ผมอยู่กลางค่ำกลางคืนเพื่อจะรอ ถ่ายคลิปคันนี้ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับว่ามันสวยขนาดไหนนะฮะตัวจริงสวยมากบอกได้เลยอันนี้มันแสงมันอาจจะไม่พอนะฮะเนื่องจากพื้นที่มันไม่มีแล้วนะฮะนี่ฮะตรงนู้นก็ มันดูเหมือนสว่างนะแต่มันมืดกว่าตรงนี้อีกนะฮะมันมืดกว่าตรงนี้อีกนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้แหละนะเอาไปใช้เถอะ รถสภาพสวยบางเดิมและดีขนาดนี้นะพลาดแล้วพลาดเลยนะอย่างที่บอกนะผมมีสีเทาดำนะอีกคันนึงเนี่ยนะรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเลขไมล์ 30,000 กว่าราคาเท่ากันไม่มีสเกิร์ต ไม่มีกุญแจสำรองนะครับ ส่วนคันนี้มีมาให้อย่างนี้แถมไปอย่างนี้จบๆแบบนี้ ไม่เอาเหรอนะฮะ สนใจ 0992602443 ด่วนได้เลยครับนะก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนนะฮะเพราะว่ามีรถใหม่เข้ามาทุกวันนะลุงลงคลิปใหม่ทุกวันนะฮะเผื่อมีเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะฮะทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นให้กรุงเทพนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ